ได้ป่ะ ได้แค่แบบเหยียบจนลงไม่ได้คือมันต้องลบ มองเห็นทะลุหมดเลยนะพี่พี เอฟ ซี นู่นนะฝั่งนู้นก็เป็น มีหมู่บ้านนะพี่พี เอฟ ซี นี่ไงข้างล่างนี่ ใครวะ
ไหนไหน
ใช่ใช่เพื่อนกันวะ ไม่ใช่เพื่อนกันขึ้นมาตามอ่ะ
ใคร ใครครับ
คุณ
มีคนมาเรียกให้ลงมา
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
คุณพูดว่าอะไรนะ
มีคนมาเรียกให้ลงมา
เป็นเวลา
ใช่
ชั่วโมงกว่าแล้วนะ ตอนนี้ก็คิดว่าจะปลอดภัยดีแล้วนะ เนื่องจากไอ้มีคน
มันเรียกเมื่อกี้
แปลกหน้านะใช่มาเรียก แล้วก็มาแบบยังไงอะให้รีบลงมา
ใช่
มันบอกว่าลงมาเร็วๆมันหิวนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับผมกับพี่โจโจ้นะพี่พี เอฟ ซี แล้วทีเนี้ยผมก็ได้ขว้างไฟแช็กลงไปให้มันจุดนะมันก็
ใช่
ยังไงอะ
ก็
มันก็อ้างไปอ้างมานะว่ามันจุดไม่ได้นะมันติดหินนะทั้งทั้งที่ไม่ได้ติดอะไรนะพี่พี เอฟ ซีครับ
ใช่
โอเคครับพี่พี เอฟ ซี
ตอนนี้ก็ลงมาจากห้างแล้วนะครับ
ใช่ผมกับพี่โจโจ้ลงมาจากห้างแล้วนะนี่นะพี่โจโจ้
ใช่
แล้ว ผมเนี่ยก็จะ
หาไฟเช็ดดูเมื่อกี้ว่าอยู่ไหนไม่รู้
ใช่
นี่นะครับห้างก็อยู่นี่
ห้างอยู่ข้างบนนะ
นี่
เราลงมาแล้วนะพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวหาไฟแช็กสักแป๊บนึงนะ
นี่ครับ
เจอแล้วนะพี่พี เอฟ ซี
นี่
นี่นะที่มันขว้างเมื่อสักครู่นี่นะ
ใช่
นี่นะพี่ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บแล้วก็เราจะเดินทางลงกันเลยดีกว่านะ
ใช่ใช่
เราเดินทางลงเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนทางนะพี่พี เอฟ ซี
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นไปทางโน้นนะครับ
ไม่ ใช่ ไม่รู้ว่ามันจะดักไหมนะพี่
ไปทางโน้น
เราก็กลัวนะก็เลยจะเปลี่ยนทางนะ
ใช่
จะเดินลงทางนู้นนะพี่พี เอฟ ซี ครับโอเคเดี๋ยวเราเดินลงกันดีกว่านะเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายนะ
ใช่ ห้างก็ ท่านี้ เราก็จะลงไปทางนี้ ใช่ไหมหนึ่ง
ใช่ ห้างก็เป็นอย่างนี้เลยนะ
ใช่
ทางขึ้นนะพี่พี เอฟ ซี
ก็คือ แต่ตรงนี้ก็ลงมาจากห้างเรียบร้อยแล้วนะ
ไปเดี๋ยวเราก็
เห็นเห็นเมื่อกี้เดินไปทางนู้นนะครับเราก็จะออกไปทางนู้นเดี๋ยวจะไปทางนี้ก็เดี๋ยวก็อันนี้เองนะครับ
จะเดินลงทางนี้กันนะ
ใช่
มันเป็นคนละทาง กันนะพี่พี เอฟ ซี ถ้าเราเดินทางเดิมเนี่ยกลัวจะไม่ปลอดภัยนะ
ใช่ใช่
ไป
ป่าก็ลึกด้วย
ใช่
มันไม่ติดกับหมู่บ้านด้วยกลัวก็กลัวด้วยนะครับ
ป่านี้ก็ลึกอยู่พอสมควรนะ
ใช่
ชุบ โอ้เหมือนจะมีร่องรอยการตัดไม้ด้วยนะ นี่นะพี่พี เอฟ ซี ต้องรีบลงนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แล้วมันจะอันตรายด้วยนะยิ่งอยู่นานเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บนห้างนะมันไม่ได้ปลอดภัยเท่าอยู่บนห้างนะ
เนี่ยมันจะข้างล่างนี้ อันนี้ก็จะข้างแล้วนะครับ แล้วก็ต้องรีบลงไปก่อนนะครับ
ใช่
กลัวมาข้างนะครับ
ต้องรีบทำเวลานะ
แล้วก็ไม่เปลี่ยนไฟจุดไฟแช็ก ไม่มีไฟฉายมาด้วยนะครับเปลี่ยนข้าง
ตรงนี้เนี่ย เป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะ ที่ติดกับ ทางประตู ของชาวลับแลนะพี่พี เอฟ ซี แต่ว่า ยังไม่ถึงประตูชาวลับแลนะ ถ้าจะไปหาเนี่ยก็ต้องขึ้นไปอีกไกลนะ แต่ว่าตรงเนี้ยก็ เป็นทางผ่านเราจะลงไปแล้วนะเราจะไม่ไปหาท่านชาวลับแลนะ เพราะว่าเราไปเจอสมิง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะตามมาไหมนะ ไป โอเคตอนนี้เราก็ถึงทางหลักแล้วนะ โอ้ทางนี้ลกขึ้นเยอะเลยนะพี่เบฟซี พี่พี่พี่จำได้ป่ะตรงเนี้ย
ใช่ไหม
เป็นทางที่ไปหาชาวลับแลอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ ตรงนี้แหละที่เราเคยมากัน
อืม
ไป เดินกันยาวๆนะ โอเค ถึงทางหลักเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่เลยนะครับ
มีอย่างนั้น
ทางนี้เนี่ยผมคิดว่าจะปลอดภัยจาก ไอ้คนเมื่อกี้นะไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่า สมิงป่านะพี่พีเอฟซี
เรื่อง เจอคนก็ไม่รู้ว่าเป็นใครกันนะก็ ก็ไม่รู้ นี่ก็ หัวสมุน
เดี๋ยวเรารีบลงกันไปกันดีกว่านะ
อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ลงไปดูห้าง ว่าท่านเมื่อก่อนเราก็
เออพี่ พี่จำได้ว่าตอนเนี้ยตรงเนี้ยที่น้ำแรงอ่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้นะให้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่น้ำแห้งหมดแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเรา
ไม่เห็นเราตั้งนานแล้ว
ลองลงไปดูป่ะ ลองไปดูสักหน่อยหนึ่งนะ ตอนนี้ผมกับพี่โจโจ้เนี่ยก็ ลงมา ถึงครึ่งทางแล้วนะ
ใช่
ใกล้ๆถึงจะหมู่บ้านแล้วแต่ก็ยังไกลอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย
ใคร
ใครไม่รู้นะ
เฮ้ย ใครมา
เขามันทำอะไรอ่ะ
ลงที่ไหน ใครวะ
โอ้ ใครอะ
ใครนั่งสมาธินี่ครับ
เขาทำอะไรพี่ดูออกวะ เขานั่งทำสมาธิใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยเรา ใช่ใช่เขานั่งทำสมาธิเดี๋ยวเรา จะลองสอบถามเขาเรื่องที่พวกเราไปเจอมานะ
ใช่
อ่าที่เราไปเจอบนห้างนะ
ใช่
ที่มีชายสติคนหนึ่งนะเขามา เรียกผมกับพี่โจโจ้ลงจากห้างนะ
ใช่
จะลองถามเขาดูนะ คุณ คุณครับ
ว่าไง
คุณไม่กลัวเหรอคุณนั่งสมาธิคนเดียวตรงเนี้ย
ไม่กลัวหรอก
เขาบอกเขาไม่กลัวนะพี่ เอฟ ซี
ไม่กลัวนะครับพี่เอ
อ่า คุณ เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมก่อนจะลงมาจากห้างเนี่ย มีชายสติมาเรียก สติไม่ดีนะ
ลงมาจาก ใช่ลงมาจาก
มาเรียก เรียกผมกับพี่โจโจลงจากห้าง
ใช่
คุณพอจะรู้ไหมเขาเป็นใคร
อ๋อ ไอ้นั่นน่ะเหรอ ข้ารู้จัก มันคือลูกศิษย์ข้าเอง
อ๋อ
มันเป็นลูกศิษย์
เขารู้จักแล้วกันเนี่ยหรือเป็นลูกศิษย์เขา
มันสติไม่ค่อยดี
อืม
อืม
เหมือนโดนคุณใส่มา
อ๋อ
มันโดนคุณใส่มานะ
อืม นู่น
แล้วคุณไม่ ควบคุมเขาไว้อ่ะ
ควบคุมไม่อยู่
คุณรู้ไหม มันออกไปอาละวาดมั่วซั่วหมดเลย มันเป็นอันตรายนะ
ข้าก็ไม่รู้หรอก
คุณก็ ควบคุมลูกศิษย์ตัวเองให้ได้นะ
ไม่พูดแล้ว จะทำยังไงดีวะ
เขานะ คนนี้น่าจะเป็นอาจารย์ของไอ้คนที่ไปอาละวาดใส่พวกเรานะ
ใช่
เพราะว่าไอ้คนนั้นนะมัน คุ้มข้างคุณใส่เข้าตัวนะ
ใช่
เหมือนมันจะ ผิดศีลผิดครูอะไรผมก็ไม่รู้มันนะ
ไม่พูดไม่จาแล้วนะครับ
เขาเงียบไปสักพักหนึ่งแล้วนะ
ใช่ ใช่ เข้าไปเป็นลูกศิษย์เขาที่เราเห็นเมื่อกี้แล้วนะคนที่เราเห็นเมื่อกี้
อืม เป็นลูกศิษย์เขานะ
แล้วแล้วบ้านเขาอยู่ไหนเนี่ย หรือว่าเขาอยู่ในป่านี่เลยล่ะ
พวกเองก็รีบลงไปได้แล้วมันอันตราย
อ้าว
อ่ะเขา
ไรไรอีก
เขาให้เรารีบลงไปนะมันอันตราย
มันอันตราย เขาก็กลัวว่านี่จะลงมาเปล่า
ลูกศิษย์ข้าอยู่แถวๆนี้ระวัง
ใช่เดี๋ยว อ๋อ
อ้าว
โอเคพี่
อ่าโอเคโอเคเราก็ต้องรีบลงไปแล้วมั้ง
ลูกศิษย์เขาอยู่แถวนี้นะ ไปเดี๋ยวเราจะรีบลงไปกันนะ
ใช่
เดี๋ยวลูกศิษย์เขามาเนี่ยเดี๋ยว เป็นอันตรายต่อพวกเรานะ
ใช่ใช่
อุตส่าห์เดินอ้อมมาแล้วนะก็มาเจออาจารย์อีกนะ
ใช่
อาจารย์ของไอ้ลูกศิษย์คนเมื่อกี้นะที่สติไม่ดีนะ
ใช่
ไปพี่เดี๋ยวเรารีบลงไปดีกว่า
ใช่ใช่
ผมว่าเนี่ยมันอันตราย อาจารย์เนี่ยเขาคุมลูกศิษย์ตัวเองไม่อยู่นะ
ใช่
ก็ได้เกิด
แต่เขาครูลูกศิษย์เขาไม่อยู่แล้ว
คุ้มคลั่ง ไปพี่โจ้เดี๋ยวเรารีบลงไปกันดีกว่า
ใช่ใช่ ไปไปรีบไปรีบไป
ไปนะ ตอนนี้ต้องรีบลงอย่างด่วนนะพี่พี เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวลูกศิษย์มัน อาจารย์นั่นน่ะเดี๋ยวมันกลับมาเนี่ย จะเป็นอันตรายนะ รีบลงกันดีกว่า ไป รีบลงนะด่วนๆเลย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยมากเลยนะพี่พี เอฟ ซี
เหนื่อยมากเลย
ไม่รู้ว่าเพื่อนกันเนี่ยจะมาเจออย่างนี้ไหมนะพี่นะ
ใช่
ผมว่าเนี่ยเพื่อนกันน่าจะไม่มาเจออย่างนี้นะเพื่อนกันก็ได้แนะนำมา
เออเรา แล้วแต่คนดวงมึงเลยยังไงไม่รู้
ใช่ ผมว่าเนี่ยแล้วแต่ดวงคนนะพี่พี เอฟ ซี
ใช่
ผมกับพี่โจขึ้นมานะก็ เจออันตรายบ่อยมากนะ วันหลังเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้นะ นี่กำลังจะลงนะพี่พี เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะครับ โอเคครับพี่พี เอฟ ซี นี่ก็ผมกับพี่โจได้ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ
ใช่
ได้ ไปนั่งห้างนะพี่พี เอฟ ซี ก็หนีลงมาจากชายสติไม่ดีนะก็ลงมาเจออาจารย์ของชายสติไม่ดีอีกนะ พี่พี เอฟ ซี ครับ ไอคนสติไม่ดีนั้นเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ คนนั้นนะที่ผมเนี่ยได้ไปสอบถามมานะ เขาเนี่ยโดนของย้อนเข้าตัวนะไปลบหลู่ครูบาอาจารย์หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะพี่พี เอฟ ซี ตอนนี้เนี่ยผมก็กับพี่โจโจ้ได้มาที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะรีบกลับลงไปกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการอันตรายนะพี่พี เอฟ ซี ครับ
ใช่
โอเคเดี๋ยวก่อนไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมกับพี่โจโจ้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ